นี้นะครับทุกคนผมจะไปนาเพื่อนนะเว้ยคือ มันไม่บอกทางไปนาเว้ยผมก็ เครื่องอ่ะเนี่ย ผมบอกกันนะว่าผมไม่เคยไปเลย จริงๆอาถามเคยไปมาแจ๊บ เคยไปปะ
บ่ครับ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย ผมมีเด็กด้วยว่ะโอ้ไม่ถอดเกงว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเห็นเสื้อผ้าของเขาแล้วในช่วงยกหินนะครับทุกคน นี่ ใช่เลย ทุกคนเคยดูว่าแบกิวอะไรแบบเนี้ยที่เขาไว้ติดตรงนั้นโคตรเท่ เอาให้วัวกินนะผมบอกเลยว่าวัวชอบกินมากเลยเอา วัวเขาจะกินหรือเปล่า ลองกันเฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนูมงายเชคไทยนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะไปนาเพื่อนนะเว้ยคือแบบเพื่อนที่มันสนิทมากเลยวันเนี้ยคือ มันไม่บอกทางไปนาเว้ยผมก็ เครื่องอ่ะเนี่ยก็ดูเนี่ยไอ้เสื้อขาวๆอ่ะ เห็นนะ นี่ครับแม่เขานะ <laughs> อ่านได้เลย มาครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมไปทางเริ่มก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังอ่ะ
ผม <laughs> บอกกันนะว่าผมไม่เคยไปเลยจริงๆอาถามเคยไปปะแจ๊บ เคยไปปะ
บ่ครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวไปเริ่มจุดเริ่มต้นเลยอ่ะไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่แบบกลางซอยแล้ว
มาเลยอ่ะ
ดูทางนะดูทางอันเนี้ยผมไม่เคยไปนาเพื่อนผมเลยนายเนี่ยแบบเพื่อนที่แม่งโคตรสนิทเลย ดูนะผมจะไปวันนั้นอ่ะผมเคยมาอยู่เคยจะมาพามันไปไหนนี่แหละ แต่ผมหามันไม่เจอแต่ผมไปเจอพ่อมันผมบอกว่านามันอยู่ตรงไหนนะทุกคนมันก็พ่อเขาก็บอกว่ามาทางนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวผมไปเลย บอกค่อยไปนะ
เออ ใจสิ
ไปเลยท้ายสิเอา
คุณภาพดีครับ
<laughs> นี่ครับทุกคนเราก็มาทางนี้นะ
อ๋อ
ไปทางไหนไม่รู้นะตอนนี้นะ สำหรับผมนะผมว่ามาทางนี้แล้วนะ
อ่า ไม่บอก
ครับมา
ไม่บอกครับไม่บอก
ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมก็ไม่เคยมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาถูกไหมเอาคุณมาผมตรงมาเนี่ยถูกไหมทางเนี้ย ฮะ อะไรยังก็
มันถือ
ว่าถูกดิ โอ้เมื่อนั้นล่ะกูมาทางนี้ล่ะว่าถูกดิ
เนี่ย
ทุกคนครับวันนั้นอ่ะผมมาทางเนี้ยดูดิ ทางนี้เลยเด๊ะๆเลย ไม่ถูก เดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน เดี๋ยวกลับรถก่อน
เป็นหน้า
โอ้
สิ่ง
ผมยอมแพ้ก็ได้คุณบอกหน่อยแล้วกันว่าทางไปนาคุณไปทางไหนอ่ะ คุณ
บอก แบบสุภาพอี
คุณบอกอะ
ตรง ป่าตรงไปเลย
ตรงไปเลยนะ ไปทางไหนต่อครับ
หาเลี้ยว
เดี๋ยวนี่เหรอ
เออเลี้ยว ตามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมีเด็กด้วยว่ะโอ้ยถอดเกงว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยอดยอด
เลี้ยวขวาเขาไป
ทางไหน
เวลาเลี้ยวเขาไป
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้เหรอ เอาว่ะเอาว่ะ ดูครับทุกคน เย็ดลูก เอ้านี่เหรอ โอ้ตายแล้ว อันนี้แล้วทุกคนผมถึงนาเพื่อนแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงหน้านาเพื่อนแล้วนะแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆของผมอีกนี่ แล้วเข็มนั่นเขินนี่ครับเราจะเข้ากันแบบ
อย่า
ข้ามไปเลย คุณพานำก่อนดิ
มาครับมาครับ
เจ้าของนาเต็มตัว เฮ้ยยังไม่มีโอ้
ได้ไหมล่ะ
เอง มาครับตะกล้องเข้ามาไหม
เอาครับ ส่งต่อครับผม ผมเข้าไม่ได้ครับ
มา เข้ามา
เข้าไม่ได้ครับ ผมกางเกงขาดดังครับ
โอ้ ไกลมานี่เพื่อน
เฮ้ยยังไปดิ
พอดิ
บ่เกงขาดดัง
โอ้ บายเจอกัน อันนี้ผมใช้โทรศัพท์เพื่อนนะทุกคนมาดิมาดิไอ้เจ้าของนา
หน้าผู้อื่นบ่มีมาหน้ากู
<laughs> ว่างดิ ไปทางไหนดิ
บ่ว่างดอก อ้างอื่น
แต่
มึงขโมยหัวกู
<laughs> ผมรู้จักนามันแล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะมาขโมย ไม่พูด โอ้ อันนี้ต้นม่วงผู้ใด
ของเพิ่นนะ
เอาเขตหน้านี่เขตหน้าผู้ใดเขตหน้านี่
หน้าผู้อื่นน่ะล่ะบ่แม่นหน้า
เด โอ้ แล้วหน้ามึงจะแต่
นี่
โอ้นั่นน่ะ ที่ไม่รั่วนั่นน่ะ โอ้ ที่ถือลูกปืนมาเฮ้ย
พูนบ่มีไผอยู่
เตะ แล้วเพื่อนดิ
แต่ว่าล่ะ
<laughs> อันนี้ โอ้ ผมแบบผมไม่เคยมีบรรยากาศนี้เลยดูดิโคตรโล่ง เย็ดลูก เย็ดโอ้โหมีสระน้ำด้วยสระน้ำส่วนตัวเพื่อนผมเนี่ยดูดิโคตรเท่เลยว่ะ เย็ดลูก โอ้นี่ดิ อันนี้ทางเข้านาคุณเหรอ เย็ดเคโคตรเท่เลยเพื่อน
แต่จริงๆมีทางพุ่นอยู่ทางนั้นล่ะแต่ มันบ่ให้เข้า
โอ้
บ่แม่นมันบ่ให้เข้าดอกมันบ่มีทางเข้ามันต้องย่างมาทางพุ่นมันสะดวก
โอ้ ร้อนอ่ะแดดสุดยอดเลย
แดดมันเย็นสิ แดดมันแดดเย็น
<laughs> โอ้ วุ้นข้าวเขานี่สุดยอดมากเลย เอาขอแบบปกคลิปสักคลิปนึง ขอกองขี่แบบแจ็คแมคโพอ่ะ แปะหัวมึงเนี่ยเลยนะ
ฟอง
โอ้ นี่ครับทุกคนผมมาถึงนาเพื่อนแล้วผมไม่เคยมาแล้วผมไม่เคยผ่านมาเลย สักครั้งหนึ่ง
ยูทูบเบอร์ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงๆแล้วทุกคนประมาณเพื่อนกันเกือบ 2-3 ปีแล้วเนี่ย โอ้ โหนี่สระน้ำส่วนตัวเพื่อนผมเย็ดเลยโคตรเท่เลยว่ะทุกคน
ปลาไหลด้วย
ดูดิ โอ้ เขาอาบน้ำเนี่ยทุกวันเลยนะทุกคนดูดิ แล้วดูตัว <laughs> โคตรเท่เลยว่ะครับทุกคนเขาอาบน้ำอ่ะ มีผักนี่เขาเอาไว้ขัดตัวนะเนี่ยเห็นปะมันเป็นสมุนไพรอ่ะคุณถือให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูนะคุณดูก่อนกดถ่ายไว้น่ะ โอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูนะว่าเขาเอาไว้ขัดตัวจริงๆนะ
กัดตัวแมง
เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาดู นี่นะทุกคนนี่อันเนี้ยเขาเอาไปขัดตัวไปที่นี่เห็นปะนี่เห็นแหลมๆนี่ปะโฟกัสปะเขาไปแคะฟันเวลาเขากินวัวตอนนั้นน่ะเสร็จปะคุณเห็นปะ คุณถือกล้องดีๆนี่ นี่คือยาสีฟันของเขาแล้วทุกคนเนี่ยดู <laughs> ผมจะบรรยายดู
เหมือนบ้านกูเดิน
แก แกะเอามาเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นยาเห็นไหม
ครับต้องลองแล้วครับจังหวะนี้ต้องลองครับ
แล้ว <laughs>
ต้องลองแล้วครับ
ว่ามันนี่จะ วัวนี่นาคุณเหรอเนี่ย ฮะ ดีด โหผมไม่เคยมาเลยนะ ทำไมนาคุณมัน เงียบเหงาอะไรขนาดเนี้ย
มีไผ่เนาะ
โอ้โหทุกคนครับผมเห็นเสื้อผ้าของเขาแล้วในช่วงยุคหินนะครับทุกคน นี่ ใช่เลย ทุกคนเคยดูว่าแบกิวอะไรแบบเนี้ยที่เขาไว้ปิดตรงเนี้ย โคตรเท่ พูดเล่นครับพูดเล่นโอ้โห นี่นะวัวตัวนี้นะโอ้โห เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปทำเนื้อแบกิวกันนะครับ A5 เออบัดดี โหนี่โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ผมพาเข้าคอกวัวเขาก่อน คอกวัวโอ้โหคอกวัวเขาไม่เหมือนคอกวัวผมนะ คอกวัวเขาน่าจะโล่งๆสะอาดสะอาดอยู่ โอ้ ค่อนข้างโอเคครับทุกคนโอ้โหมีไฟด้วย เปิดไว้ก่อน เย้โคตรสว่างเลยว่ะเพื่อน กินเจ๊เปลือง
ปลาไหล
โอ้ยห้องน้ำเขานะครับทุกคนที่เอาไว้ขี้
คือไม่เคยว่าขี่
เย้โคตรเท่เลยว่ะเพื่อน เดี๋ยวผมพาเขาไปดูแล้วกันห้องน้ำที่เอ้ยว่ามึงพันกันบ้างหน่อยแบบ ดี
แมวมาลามไปดูแกน
โว้ โคตรเท่เลยทุกคน ดูโอ้โห โคตรน่ากินเลยครับทุกคน โอ้ดูดิโอ้โหต้นเขาช่างใหญ่เหลือเกิน โอ้ห้องน้ำเพื่อนผมนั่นนี่นะเขาเอาไว้ขี้หรืออะไรอะ
กูบ่เคยขี่
อ๋อไม่เคยอ๋อโอเค
กูบ่เคยเข้าซ้ำแม่ง
โอ้ ขอสำรวจหน่อยเพื่อน
ขี้ดินกบจังซั่นนี่
ขี้มีค้อนมีโอ้โหโคตรน่านั่งขี้เลยว่ะถือหน่อยดิ
ไปนั่งให้เบิ่งด้วยนั่งให้เบิ่ง
เอาให้เห็นตัวเลย
นั่งให้ดูครับนั่งให้ดู
เดี๋ยวผมจำลองให้ดูเวลาเพื่อน
ได้ กูไม่ได้ขี่
ห้องน้ำแบบ เถื่อนๆหน่อยแบบเวลาใครแอบดูเราขี้ดูได้หมดเลย เราก็นั่งขี้ เสร็จแล้วก็ น้ำไปหาไหนเนี่ย
โอ้
ไม่มีนะใช้ทราย
เอ้า น้ำสาไปเห็นดิ
เหรอใช้ทรายในการ
<laughs> กูไม่เคยขี่ดอก
เย็ดเค
บอกไว้แต่ละ
เอาไว้ขัดตูดนะ โอเค
ห่างหมดแล้ว
โอ้ยเพื่อนผมแม่งมีต้นมะม่วงด้วยว่ะผมโคตรชอบเลยว่ะ
บักม่วง ทุกคนบักม่วงนะนี่
<laughs> ถือ
มันเป็นบักม่วง
นี่ดูดิทุกคน บ้านผมก็มีนะต้นเนี้ยเนี่ย อันนี้มะม่วงยังเนี่ย
เฮ้ย บักม่วงดิ
ปลูกแบบ
กับบักม่วง
เดี๋ยวผมขอต้นนึงแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย
หยอกหยอก ขอมะละกอด้วยอันนึง
บลด
นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมเอากลับบ้านไปเป็นมะละกอที่เน่านะทุกคน เอาให้วัวกินนะผมบอกเลยว่าวัวชอบกินมากเลยเอา วัวเขาจะกินหรือเปล่า ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านเอา โอ้ย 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 โอ้ยแจ๊บแจ๊บไม่หาแจ๊บไม่หา เฮ้ย
แห้งหลายแห้งหลาย
ไปแล้วครับไปแล้วผมไม่ยุ่งเลย
ย่านคือย่านเลยมึงอย่าไปยุ่งกับมัน
ครับครับผม อุ้ยเหี้ย หมดการเจ็บ กลับครับกลับผมไม่มีอะไรมากวันนี้ผมมานาเพื่อนมาถ่ายคลิปชิวๆ โอ้บรรยากาศนาเพื่อนผมก็โอเคนะแต่ สู้นาผมไม่ได้ปกติทุกคนจะเห็นแบบ นาผมกันไง วันนี้พามาถ่ายนาเพื่อนเลย
เดี๋ยวก็รู้มีอีกหน้านึง
เหรอ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูทุกคน โหแบบบรรยากาศดี เฮ้ย กัด เฮ้ยกัดจริง ครับครับครับเดี๋ยวผมไปตัดออกเลย กัดโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณเนี้ยแบบ
มา
ไม่มีอะไรคลิปแบบเหลือแบบพามาชมนาเพื่อนแล้วมาป่วนนาเพื่อนอะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมไปทำอะไรที่ไหนแล้วก็ไปทำกับใครนะคอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจัดให้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye ไป มาไม่มีขึ้นเอาดิ เอาดิผมไม่คุณขึ้นอ่ะ เอาดิ เย็ดเอาว่า
ทำอะไรของคุณครับเนี่ยฮะ
ไม่จะถ่ายครับค่าตัวแพง